หา
โอ้โหหายแล้ว ไม่จบสักที แก้วจ๋า
อุ๊ย
แก้ว
พระพี่ทอง
ปิดเอง
หวั่นใจ
หวั่นใจ
ว่าคงไม่แคล้ว ต้องโดนแน่แล้ว คืนนี้
เอ๊ะ โดนอะไร
ก็
เพิ่งเข้ามา
พระ
ไม่โดนไม่โดนหรอกยังไงก็ไม่โดน
พระพินทองเข้าเข้ามาในห้องแก้วได้ไงเจ้าค่ะพระพินทอง
รอด ก็พี่มาหาแก้วไง
แต่ว่าพระพินทอง
ทำไม
เป็นผู้ชายนะเจ้าค่ะ
ก็ทำไมอะโอ้ไม่ดีเหรอ
เออ ไม่แล้วแก้วแก้วเป็นผู้หญิงนะเจ้าค่ะ
เออก็พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
คือ
แต่พี่เบิร์ด
มันจะดีเหรอเจ้าค่ะ
อุ้ยอุ้ยดึงเลย แก้วแล้วก็หางโผล่หรอกเป็นที่ดี
รออะไรนะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ไม่คุยกันก่อนมีเรื่องจะปรึกษาไอ้ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ยังยังไม่ ทำไมอะ
หยอกเจ้าค่ะ
แก้ว
บิดมากไปหน่อยจัดท่าเยอะไปหน่อยเจ้าค่ะ
มี มีอะไรจะถามหน่อย
พระปิ่นทองเข้ามาทำไมเนี่ยเจ้าค่ะโอ้ย
แก้ว
โอ้ยอย่าโดนตัวแก้วเจ้าค่ะ
แก้ว
โอ้ย
แก้ว
โอ้
เอ้ย
ย
โอ้โหเคิร์ฟขนาดนั้น
ก็ไม่โดนนานนะเจ้าค่ะ
แก้วมีอะไรถามแล้วบอกบอกบอกความจริงนะ
ถามอะไรเนี่ยเจ้าค่ะพระปิ่นทองเข้ามาหาแก้วทำไมเนี่ยเจ้าค่ะ
เขาบอกว่า ก็เขาบอกว่าแก้ว
คนจะหลับจะนอน
แก้วอ่ะมีร่างสามร่างมีมณีมานพแก้วหน้าม้าอยู่ในร่างเดียวกันเนี่ยจริงเปล่า ใช่ไหม ถอดรูปมณีพี่ดูหน่อย นะ นะ
อะไรอะไรเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
พี่อยากเจอมณี
พระปิ่นทองเพ้ออะไรพูดอะไรสามร่างแก้วก็มีอยู่ร่างเดียวนี่เจ้าค่ะไปเอาอะไรมาพูดเนี่ย
นะ ไม่จริง แก้ว นะบอกพี่หน่อยนะ
ไม่รู้เจ้าค่ะไม่รู้ไม่ชี้
นะ
อุ๊ย
นะแก้ว
เดี๋ยวมันก็
โอ้ย แหมสะบัดสะบกเลิกหลอกตัวพี
เล่นตัวสักหน่อย
่ ได้แล้ว นะ
ดูแล้วเล่นแล้วแน่
นะน้องแก้ว มณี ถ้าไม่ถอดรูปพระอาทิตย์ พี่จะ ไม่หนีไปไหน พี่พี่ขอโทษแรงไปหน่อย นะ
อะไรเจ้าคะ ไม่ต้องเลยพระปิ่นทอง
พี่ขอกอด
ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ใครบอกเนี่ย
แม่แก้ว
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่โจจากแล้วเมียจ๋านะ
นี่รูปน้อยแก้วหน้ามา
เฮ้ย เอ๊ะ
พระเกลียดหน้า
ใครบอก
ใช่ไหม
ไม่เกลียดแล้วนะถอดรูป
พระยา
ถอดรูป
มากอดเสาสีอุ๊ย
นะ ถอดรูป
อุ๊ยหม่อมพี่ อย่าหอ
นะถอดถอด
ม แก้วสุดจะอด ใจงอม
จริงไหมเนี่ย
อะ แก้วยอมยวนให้
เฮ้ยเฮ้ย ทัศมาลี
ตรงไหนมี
ตายแล้วมาไงเนี่ย
ตรงไหน
เสด็จแม่
เอาสิเอาเอา
อะไร ดูดูเขามา
เอา
เขามาแล้ว
อะไรอะใครมา
สมาลี มองภาพ
ตายแล้ว
ใครเนี่ย
ใจเสียวาบ ตะลึง
ก็เมียพี่ไง
อารมณ์ตลอด
เสด็จแม่กลับไปก่อน
เกิดหึง
อะไรกันเนี่ย
กระทืบเท้าปึงเข้าใส่
สมาลีเหรอ
เห็นแล้วทุเรศ
เข้าไปแล้ว
ไอ้ตาแม่เคยตาหน้าหน้ามาพระยังเอา
เออ
อีหมาก็ร้อนร้อนเรา
ใช่
เข้าไปที่เขาลูบไล่
มาเจ็บมาเก็บค่าแผงเหรอเจ๊
แผงอะไร
แหกปากแหกคอ
ตายแล้ว
มันเกินไปแล้ว
โมโหแทนลูก
ไปก่อน
เจ้าพี่อะไรเนี่ยพี่ปิ่นทองนี่ทำอะไรกันลูก
แม่ไปอยู่หัวกางเกงแล้ว
ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อะไรทำอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
ใส่กางเกงก่อน
มันใช่เวลาใส่กางเกงไหม
แก้ว
จะตบคนแก่ไง
เฮ้ย
แก้วแก้วใจเย็น